สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมนายแพทย์มานิต วัชร์ชัยนันท์ ประเด็นที่ผมจะนำเสนอต่อท่านในวันนี้ก็คือ การที่คนเรามีน้ำหนักเกินหรืออ้วนนั้น มันทำให้เกิดมีอาการปวดหลังได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ก่อนอื่นขอเรียนให้ท่านได้รับทราบว่า การที่เราจะบอกว่าใครเป็นคนมีน้ำหนักเกินหรืออ้วนนั้น เราสามารถบอกได้โดยการใช้ดัชนีมวลกายเป็นตัวบอก ดัชนีมวลกายนั้น เป็นตัวเลขที่ได้จากการเอาน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสอง ค่าที่ได้คือดัชนีมวลกาย ในกรณีที่คนเรามีดัชนีมวลกายตั้งแต่ 30 ขึ้นไป ถือว่าเป็นคนอ้วน ท่านผู้ชมครับ ในกรณีที่คนเราเกิดมีน้ำหนักเกินขึ้นมานั้น เป็นปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้คนเรามีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดเป็นโรคเบาหวานประเภทที่ 2 มีความเสี่ยงสูงต่อการเกิดโรคหัวใจตลอดรวมไปถึงโรคมะเร็ง นอกเหนือไปจากนั้นแล้ว การที่คนเราปล่อยให้อ้วนลงพุงนั้น มันสามารถทำให้คนเราเกิดมีอาการปวดหลังในระดับบั้นเอวได้ คำถามจึงเกิดมีขึ้นมาว่า มันเป็นเช่นนั้นได้อย่างไร ท่านผู้ชมครับ ตามปกติแล้วแนวของกระดูกสันหลังในระดับบั้นเอว มันจะโค้งไปทางด้านหน้าหรือแอนเพียงเล็กน้อย เพื่อให้น้ำหนักตัวกระจายไปได้เท่าๆกัน แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่คนเรามีน้ำหนักเกินและอ้วนลงพุง น้ำหนักตัวของคนคนนั้นจะตกลงไปทางด้านหน้าของลำตัว เป็นเหตุให้แนวของกระดูกสันหลังแอนไปทางด้านหน้ามากขึ้น จากการที่กระดูกสันหลังแอนไปทางด้านหน้ามากขึ้นนี้เอง มันได้เพิ่มแรงกดไปยังหมอนกระดูก รวมไปถึงทำให้กล้ามเนื้อและเอ็นในบริเวณดังกล่าวต้องทำงานมากขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ มันจะก่อให้เกิดอาการปวดหลังในระยะยาวขึ้น จากข้อเท็จจริงดังกล่าวนี้เอง จึงเป็นเหตุผลเพียงพอที่เราทุกคน จะต้องไม่ปล่อยให้ร่างกายของเรามีน้ำหนักเกินหรืออ้วนเกินไป ท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ผมขอยุติลงแต่เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ